ในที่สุดก็ใกล้สำเร็จแล้วสินะ ทุกคนก็จะได้สนุกกับเกมนี้มากกว่าคนอื่น ฉันจะอ่านไม่ทันแล้วจ้า ตอนนี้น่ะ อ่านไม่ทันแล้วจ้า ความฝันร้ายที่มามันงั้นเหรอ อืม ฉันควรจะเอามันมากขึ้น เว้ย แปลผิดแล้ว <laughs> ไม่ทันได้ทำอะไรเลย พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีนะ ใช่หรือเปล่า ว้าว ก็ถือวิสาสะในการไม่ได้ ฉันที่ไหนเหรอเนี่ย จะเปิดคลิปซะหน่อยไปเถอะ นายน่ะสูญเสียความทรงจำไปแล้วยังไงล่ะ นั่นใครน่ะ มันหมายความว่าไง เออ นายไม่ได้ฟังเสียงของหัวใจของนายเลยนะ ฉันฉันไม่เข้าใจอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเออ งั้นก็จบเกมนี้ให้ได้ซะสิ แล้วนายจะได้คำตอบนั่นเอง <laughs> เขาไม่ได้หัวร้อนนะ ผมเติมให้ อุบะ โอ้กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ Kal-El Mikael เอง วันนี้เรามาอยู่กับเกม BABY'S NIGHTMARE Circus กันนะฮะ ผมก็เกมนี้นะฮะเขาหยุดพัฒนาไปตั้งแต่ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว ซึ่ง ผมเพิ่งมารู้ว่า เกมนี้เขาผลิตไปตั้งนานแล้ว แล้วผมเพิ่งมาเจอมันเมื่อวานนี้เอง ก็เลยถือ วิสาสะในการอัดเทปไปเลยละกันนะครับผมก็ไม่มีความคิดไม่มีความรู้อะไรทั้งนั้นนะฮะเกี่ยวกับเกมนี้นะครับโหลดมาเล่นเลยไปอ่าอันนี้ Price Corner น่าจะเป็นช่องเก็บของนะ เอ็กต้ายังไม่เปิดนะฮะ งั้น เราไปเริ่มเล่นกันเลยแล้วกัน เพราะว่าไม่มีอะไรจะบอกละ Circus for Newbie สวนสนุกสำหรับเด็กกระโปก วิบอลล่าน่ารักเชียว ไปดู teaser มาเกมนี้มันสไตล์ภาคสี่นะครับ ก็ โว้ว อะไรอ่ะ มีสองที่อ่ะ กด กดเข้าไปได้ปะกดตรงกลางได้ไหม ตรงกลางกดไม่ได้ไปได้ไหมอุ้ย เฮ้ย ภาคสี่จริง เต็นท์ของเบบี้ กด shift เพื่อเปิดไฟ run back อ๋อ คือคลิกเมาส์ เบบี้ จะไม่รู้สึกเหมือนเธอนั้นแก่ลง อ๋อ พยายามทำให้แน่ใจว่าในเต็นท์นี้จะไม่มีอะไรที่ suspicious activity นะจ๊ะ ถ้าเกิดเธอเข้ามาใกล้เรามากเกินไป ให้วิ่งหนีทันที กดชิปสิ อ้าวแน่ วิ่งออกเลย แล้วเต็นท์นี้ล่ะ บีดี้แบบสเตน บีดี้แบบนั้นชอบในการเล่น พวกเขาจะชอบอยู่ในที่มืด เตรียมพร้อมให้ดีเพราะว่าพวกเขาอาจจะทำให้หน้าจอของคุณกระพริบได้ ใช้ไฟเข้าไปในตาของพวกมันจะทำให้พวกมันหยุด ไหน อู้อู้เป็นนกฮูกนะฮะ คลิกที่โคตรละโคตรซ้ายและโคตรขวาเพื่อหันโคตรซ้ายและโคตรอ๋ออย่างนี้ดิอุ้ย ตัวไรอ่ะสถานีเติมพลังงานทำไมอ่ะอุ้ยอ๋อเติมพลังงานแล้วเราจะเติมยังไงเพื่อให้แน่ใจว่าสถานีเติมพลังงานนั้นจะทำให้เราสามารถเติมพลังงานได้กด ดับเบิล ค้างอ๋อโอเคและสถานีนี้จะเชื่อมต่อกับ stage ของบอโลล่าซึ่งทำให้เพลงของเธอเล่นได้ตลอดคืนและสถานีอยู่ข้างๆเหรอใช่ไหมไปดูกันโอ้ยบอโลล่าชอบในการไม่สิบอโลล่านะชอบแสงสปอตไลท์มันจะทำให้เธอรู้สึกไม่ผมแปลอะไรของผมเนี่ยทำให้แน่ใจว่าอ่าเราจะต้องมายืนเฝ้าเธอแล้วก็กดอ๋อแค่เฝ้าใช่ปะจะทำให้เธอเติมพลังงานอ๋อเหมือนกับว่าจะทำให้แบบบอโลล่ารู้สึกว่าอุ้ยทำไม cursor หมุนทำให้บอโลล่ารู้สึกว่าเธอน่าเหมือนมีคนจับตาดูเธออยู่คุณพร้อมแล้วใช่ไหมกด Y เพื่อไปต่อป๊อปแป๊บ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  มีตกใจเลย ยินดีด้วย คุณได้เหรียญเงิน Silver Coin อุ้ย เกมมันดูไม่มีอะไรนะ แต่ว่า นี่ขนาดแค่ซ้อมผมยังไม่อยากเล่นเลย <laughs> ทางที่ง่ายมาก แล้วก็ไปต่อเลยไหม คืนแรก เราจะทำเหมือนเป็นซีซั่น อ่า เหมือน อ่า ซีรีส์ที่เราทำมานะครับ ก็คือเป็น อ่า อี พี ละ part อี พี ละคืนแล้วกัน ไป เริ่มแรกเราไปบอลโลล่า ไม่ เราไปนี่ก่อน ไปปั่นไฟ ปั่นไปเหอะ มันเต็มอยู่แล้ว จึ๊บ ไปหาบอลโลล่าต่อ อยากรู้ว่ามัน เราจะ อุ้ย เสียงเพลง อ๋อ แค่จ้องเราก็ได้เลยเหรอ โคตรหลอน หลอนมาก หลอนเกิน ไปละ แล้วเต็นท์ของ บี ดี แบฟ ล่ะ ไหนมาดูซิ แอะ
Hi.
ใครอะ ไอตัวเล็กเนี่ยนะ ที่มันจะมาทำให้หน้าจอเราผิดเพี้ยน เบเบ้ พี่มาหาแล้ว อ่ะ ยังไม่อยู่ ไม่น่าจะมาตอนไหน งั้น ไปเติมบอลโลล่าต่อ อืม เสียงเพลงมาแต่ไกลเลย แจ๊เอ๋ อุ้ย เติมพลังงานช้าอยู่นะ ว่าไป แต่โมเดลหลอนมากเลยอะ ไม่ชอบ มันหลอนเกิน สมาธิไม่มีในเล่นที่จะเล่นแล้ว ปั่นไฟ เดี๋ยวจะกลับไปดูเบบี้ก่อน อุ้ย รถไวอยู่ เอาให้เต็มเลยไป ที่สองละ ไปดูเบบี้กัน พี่มาหาแล้วเบบี้ ถ้าเจอเบบี้อยู่ใกล้ให้ออก โอ้ย โอ้ เฮ้ย น่ากลัว เอ๊ะ แอะ ทำอะไร ทำอะไร อุ้ย มันมีสองตัวว่ะ แล้วมันจะทำให้หน้าจอเรามันผ้ายังไงอะ นั่น ไปดูที่บอลล่า อุ้ย เบบี้อย่างหลอน ดูแค่ ไตเติ้ลเกมนี่ก็ใจหายแวบ ปั่นไฟ โอเค ไปต่อ ผมจะกลับไปหาพี่เบบี้ได้ยัง แกจะอยู่ไหมวะ เสียงรู้กัน อย่านะ พี่ผมขอร้อง อ่ะ อ่า ไปแล้ว อยากเล่นอะเต็ง <laughs> สามตัวเหรอ โอ้โห บอลโลล่าบอลโลล่า ก็ไม่ได้ลดไวขนาดนั้น ไปปั่นไฟปั่นไฟ นี่ผมจะไปดูเบบี้ก่อนปะปั่นไฟก่อนแล้วกัน อืมเออไอไฟเนี่ยลดเยอะ ไปดูเบบี้ เสียงอะไรอะ เบบี้โอเค อ๋ออ๋ออ๋ออันเนี้ยเหรอ อ๋อมันทำอ๋อโอเคมันน่าจะรวมตัวแล้วใช่ปะ นั่น อ๋อฉาย จนกว่าหน้าจอจะกลับมาโอเค บอลโลล่าต่อ ไม่ได้ยากขนาดนั้น อุ้ยแต่บอลโลล่าลดไวอยู่นะไม่ไม่ไม่ได้ อืมอืมลดไวอยู่ อุ้ยอีกแล้วเหรอ โอ้ย แล้วยังไงอ่ะมันจะมาหลอกเราเหรอหรือยังไงอ่ะ ทำไมมันกระพริบถี่จังอ่ะ โอ้ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเบบี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเบบี้มากเลย เบบี้จ๋าพี่มาแล้วจ้า โอเคยังไม่อยู่อ๋อจบแล้ว เฮ้ยไม่ได้ยากขนาดนั้นอุ้ยตกใจ <laughs> ยินดีด้วยคุณได้เหรียญทอง เอามาทำอะไร มินิรีน่ารู คืออะไรอ่ะ กฎของมินิรีน่า มินิมินิรีน่าเกม อ่ามินิรีน่า จะอยู่ในหนึ่งในสามเต็นท์ ซึ่งเธอจะเข้าใกล้เราขึ้นเรื่อยๆ จับเธอให้ได้ด้วยแฟลชของคุณไฟฉายนั่นแหละ หากเธออยู่ทางซ้ายเต็นท์ซ้ายใช่ปะ ให้ปิดไฟห้ามเปิด หากเธออยู่ทางขวาให้เปิดไฟค้างไว้และหากเธออยู่ตรงกลาง ให้ กระพริบไฟฉายของคุณ จะใช้ไฟฉายหากเธอไม่อยู่ที่นั่น อืม คือเปิดไฟไม่ได้เหรอ โอ้ แล้วถ้าผมเปิดล่ะ เอ้าก็เปิดได้อยู่ดีนี่หว่า <laughs> เป็นไร ขวา อุ้ย ทางซ้ายเหรอ <laughs> หูฟัง อ่าไปแล้ว โอเค ขวา เฮ้ย ค้าง โอเค อ้าวโอเค เสียงชัดเจนอยู่ อุ้ย ซ้าย อะ ตัวอะไรอะมินิลีน่า น่ากลัวจัง มันคือตัวอะไรอะ อู้อู้ อู้ เฮ้ย อ่าอ่า อ่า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 ปุ่มชิปผมจะพังวันนี้แหละ อืม อุ้ย เสียงน่ากลัวจัง ร้อยสิบวิ อุ้ย โอ้ เสียงไกลมาก ขนลุกเลย แปดสิบวิสุดท้าย อืม ผมชิปจะพังวันนี้แหละ Mechanical Board โว้โอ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 ้ไปทางอื่นบ้างเถอะมิลิน่า มาทีเชียวนะ อ่ะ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  โอเค โอ้ว้า น่ากลัว จริงนะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ ยี่สิบ เรียบร้อย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนอะ ว้าว ยินดีด้วย คุณได้ Golden Knight มิดีน่า โอ้บอนบอนลูกับ The Medium Way นะฮะ ไอสองด่านนี้เก็บไว้ part หน้าแล้วกันนะครับผมก็เราพอแค่นี้ก่อนนะฮะ เอาเป็นหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับผม ก็ อี พี แรกนะครับ เปิดประเดิมด้วยอ่าสองด่านนะฮะ จบไปแล้วนะครับสำหรับ BABY'S NIGHTMARE Circus นะฮะ part แรกคงไม่มีอะไรมากตาม step เกม FNAF นะฮะ เออมันจะไปตึงๆกัน part ท้ายๆนะครับผมก็ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะ ก็ขออภัยที่หายไปนานด้วยนะครับ มีธุระให้ทำหลายอย่างเลยนะครับ ตอนนี้กลับมาแล้วนะฮะ ก็จะพยายามเอ่ออัพคลิปนะฮะ พยายามจะอัพคลิปให้ได้บ่อยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ได้เวลาที่เราจากแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะทุกคนนะครับ จุ๊บๆ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ ไปละ